อุปกรณ์พร้อม ชาเลนจ์มือออกมาฮะอะไรอ่ะฉันได้แค่มือเดียวอีกแล้ว Oh my gosh แต่จะเริ่มยังไงดีอ่ะ ลุยเลยนะ วอฟเฟิล วางลงตรงกลาง ใส่แค่นี้ ลงไปในช่องเลย ออกมาดูดีใช่ย่อยอ่ะและมัชเมลโล่เฮ้ยเจ๋ง โอ้แม่เจ้า ยังขาดอะไรอีกนะ <gasps> เยลลี่กาเม่น่าอร่อยอ่ะใส่ลงไปเลยแบบเบิ่มเบิ่มจุใจ เออเห็นแล้วน้ำลายใหญ่อ่ะนี่มันเกินไปไหมเนี่ยทั้งที่สาวสวยซะบ้าง มันจะไปยากซะเท่าไหร่กัน ยืดออกม้วนเข้าหากันแบบนี้ เอาล่ะ ต่อไปให้สูงสูงเตรียมตัวรับชม และนี่ pop it ขาดไม่ได้เลยจ้ะ เอ๊ะแต่ยังขาดอะไรไปสักอย่าง ลูกอมเนี่ยฉีกซองออกมาเลยใส่ลงไป รสแมนแตนน่ะ เค้ก candy สีรุ้งสุดปัง ออกมา perfect สุดๆเลย และนี่ squishy เอาไว้ตกแต่งอะนะ หรูหรามากรวมของเล่นทุกแบบไว้ในนี้เลยนะจ๊ะ เจ๋งที่สุดนี่มันสุดยอดเลยโอ้โห หนูซ้ายขวา เสร็จโจรละทีนี้ ให้ <laughs> เธอเลยนะจ๊ะเพื่อนรักส่วนก้อนเนี้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองหวานชื่นใจโดนจริงๆอ่ะ ดีสุด อร่อยฮะ รสชาติมันให้ตายสิ เปิดเลย ได้สองมือ มือเดียวเหรอ อีกแล้วเหรอฉันศูนย์ <laughs> เศร้า โอเคพร้อมเริ่มกันเลย <gasps> มีทุกรสชาติเลยอันไหนก่อนดีนะน่ากินหมดเลยอ่ะ กินยากไปหน่อยนะเนี่ยโอ้ยฟินอ่ะ ดีนะที่ได้สองมือกินไม่อั้นไปเลย เปิดให้หมด ว้าวเยี่ยมจะกินแล้วนะ อร่อยกรอบกรอบ โชคดีนะอามีนะลำบากจะมัดเลยต้องมีสักทางสินะ เฮ้ย อีกนิดใกล้แล้ว วับวับว้าวรีบเก็บรีบกินก่อนที่ยายนั่นจะรู้ตัวซะก่อน เฮ้ยไม่น่ารักเลยนะ แบ่งให้อามีน่ากินหน่อยสิ เอางี้ดีกว่า วางให้ทั่ว เก๋สุดๆเลยใช่ไหม ผลงานชิ้นโบแดงแบบนี้แหละ เอาล่ะพร้อมจะดูกันหรือยังอะ ฮะเธอดูสินั่นมันอะไรอะ ใกล้จะเสร็จแล้ว หมวกวิเศษเก๋ไก่สไลเดอร์ว้าวคิดอะไรดีๆออกแล้วไปเลยนะ ขอแจมหน่อยนะเพื่อนของอร่อยต้องแบ่งปันเนอะ มัมเลยนะ อร่อยขอบใจนะเพื่อนสาวเธอช่วยฉันกินง่ายขึ้นเยอะ จะว่าไปเนี่ยหมวกก็สวยดีนะ จริงนะงอมงอมอร่อยอ่ะ อุ้ยกินไปเยอะเลยไหลล่ะโทษที ไม่ ใหญ่อามีนา เปิด สวยอีกแล้วพร้อม น้ำหวานนะเฮแลม เหมาะกับช่วงซัมเมอร์เลย จิบแป๊บ มือเดียวสบายมาก <gasps> สดชื่นซ่าทุกหยดจริงๆอ่ะช่วงนี้ชีวิตก็ดีดีน้ำหวานก็อร่อยฟินสุดๆไปเลย โอ้เลิศอีกกระป๋องก็แล้วกันน่ะ มีสองมือก็ดีอย่างนี้แหละสบายบรือเลย ดื่มแล้วนะ ค่อยๆกินทีละกระป๋องก็แล้วกันปังปุริเย่ มีทุกรสเลยมาสตรอเบอรี่แล้วกัน เอาไงดีเนี่ยโอ้จริงด้วย ถึงจะไม่มีมือแต่ก็ยังมีเท้าใช้งานได้ทั้งสองข้างอะเจ๋งเลยอะ perfect มาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> แบบนี้เจ๋งเลยอ่าฮะใช่ย่า ทำไมเท้าจะไม่ได้เรื่องแบบเนี้ย ยังเหลืออีกนิดนะ เฮ้ยฮะสวยซ้ำสวยซ้อนอะ เซ็งชะมัด ไม่เป็นไรนะรีบไปอาบน้ำดีกว่า ใช่เปียกหมดแล้ว เฮ้สาวๆฉันสองมือเธอมือเดียว <laughs> มาดูกันว่าใครจะได้อะไร ฮะ ว้ายมีสองมือแต่เธอไม่ได้ขนมสักชิ้นเลยสวยชะมัดย่าเลย เฮ้ยมาแล้วสุดยอดลูกอมมาเป็นถุงยักษ์เลยฉันนี่โชคดีสุดๆเลยเฮ้ยอยากได้แบบนี้บ้างอะ ก็ใช้มีดตัดไปเลยสิคะ อย่างกับได้ขึ้นสวรรค์ชัดๆเลยอ่ะยายเอลซ่าอย่าแม้แต่จะคิดเชียวนะทั้งหมดเนี่ยของฉันเนี่ยชิยายขี้ห่วงเอ้ย โอ้ยฟินจังเบยอ่ะ ไม่แบ่งฉันเหรอ <laughs> ไม่ต้องห่วงเรามีแผนนี่คือการปล้นหยุดยกมือขึ้นซะดีๆส่งขนมมาให้หมดเลย ขอบใจมากนะจ๊ะ ปิ้ว ฮะปืนอมยิ้มปลอมเหรอ อุ๊ยโดนหลอกซะเต็มเป่าเลยกลัวอมยิ้มรู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นน่ะ <laughs> ตลกจัง เอาล่ะพวกเธอเค้กหนึ่งมือเดนนี่ศูนย์และเค้ก10 ชั้นชอบไหมล่ะ ฉันได้ข้าวโพดเหรอ ส่วนฉันได้ candy ชุดใหญ่ size big แล้วฉันจะเอาไปทำอะไรดีล่ะเนี่ย ตักมันขึ้นมาแล้วก็โรยบนเค้ก จะกินได้หรือเปล่า ดูแข็งๆยังไงชอบคนช้อนเล็กไป ไม่สะใจขอใหญ่กว่านี้หน่อยได้มะตรงนี้เสียม ตักใส่เลยจ้ะแบบเบิ่มๆแล้วก็โรยไปสิคะนี่คือเค้กข้าวโพด เอ้ยให้ตายสิยายนั่นคงเพี้ยนไปแล้วแง่แง่ ไม่มีอะไรมาขัดขวางฉันได้แค่นี้เจ็บเจ็บ <gasps> แม่เจ้า candy เค้ก สุดยอดเลยอะเค้กข้าวโพดของฉันขั้นตอนสุดท้ายเร่งความร้อนซะหน่อยมาแล้ว candy ป๊อปคอร์นสุดเลิศ Oh my gosh 10 10 10ฮะ ปิ๊งแล้วจะทำอะไรอ่ะเย้ยลูกดอกพิฆาต ป๊อปคอร์นระเบิด ฮ่า หน่อย เปิดการ์ดกันเลย โอเคเพียง โดนัทกับ frosting ตกแต่งตามใจชอบเลย ตื่นเต้นจังเบยอ่ะ แล้วไม่มีมือจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย น่าสนุกฝุดๆเลย เริ่มการแข่งขันได้แล้ว ของใครสวยสุดจะได้รางวัลไป เริ่มกันเลย โดนัทแค่นี้สบายมาก แต่งแบบง่ายๆ สวย ด้วยพลังแห่งหนึ่งสมองสองมือ จุ่มเสร็จภายในพริบตาเดียว จุ่มได้สวยมาก เอาละนะ แต่งด้วย sprinkles จะแต่งยังไงกันดีล่ะเนี่ยใส่ sprinkle ด้วยดีกว่า ฮะแล้วไปหมดแล้ว จุ่มให้ครบทุกที่เลย อยากจุ่มเบยอ่ะ หัวหลังจะมัดโอ้ย เฮ้ยเสร็จสักที เสร็จแล้วเหมือนกันน่ะ ขอดูหน่อยสิครับ สวยงามมากวิเศษอะ ผลงานนายนี่เข้าตาฉันมากเลย เสร็จแล้วค่ะ มาแล้ว โดนัทเรนโบว์เลอค่ามากแม่ เอารางวัลชนะเลิศไปเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะแดนดูสิ เราไม่มีมือ หายไปแล้วอะ <laughs> อยู่นี่หมดแล้วจ้า อร่อย จะกินให้หมดเลยนะ งอมงอมอร่อยอะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะทุกคน สนุกกันหรือเปล่า อย่าลืมกดซับแล้วกดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บาย ไปละ